สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจเด้อนะครับแฟนช่องแฟนเพจคนขับช้างทุกท่านนะครับวันนี้เขาจะเดินทางนะครับไปตามแนวทางของพ่อวันนะครับปฏิทินเงินล้านนะครับในงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับงวดนี้สิเป็นจังใดแบบใดนะครับผมนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันเด้อนะครับสำหรับงวดก่อนนะครับผมนะครับพ่อวันเพิ่นให้นะครับมี0มี5นะครับเพราะว่าเป็นงวดต่อไปนะครับอย่าให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมนะครับเมืองเอานะครับเด้อนะครับว่างวดนี้นะครับสวัสดี1สิงหานี้นะครับเราจะให้ท่านผู้ชม อีกคลิปหนึ่งก็คือ อีกงวดหนึ่งก็คือ 16 สิงหาเลยนะครับโอ้น้ำคือท่วมแต่ละประเทศนี้พี่น้อง โอ้ฝนตกน้ำท่วมพี่น้องฝนตกน้ำท่วม โอ้น้ำท่วมครับท่วมแน่ นะครับก็อยากให้พี่ให้น้องเฮานะครับผมนะครับก็คือว่าปฏิทินพ่อวันนะครับถ้าเกิดว่า1สิงหาไม่เข้าให้พี่น้องไปเมืองของงวดวันที่16เลยนะครับเราจะขึ้นแนวทางของวันที่16สิงหาพร้อมกันเลยนะครับให้พี่น้องเฮาเอาสองงวดนี้มาส้นกันเลยนะครับถ้าชอบกันนำไปวิเคราะห์พิจารณาเลยนะครับผมจังงวดที่ผ่านมานะครับผมนะครับของงวดวันที่ผ่านมานะครับเข้า05ตรงๆนะครับอ่ะจะได้เดี๋ยวไปหาพ่อวันก็เด้อนะครับถ้าได้เข้ามาแล้วครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำแน่เด้อ โอ้ช่วงนี้อากาศฝนตกเด้อพี่น้องนะครับ มาฮอดแล้วครับผมใกล้ฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้ว นะครับอ่ะสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับ1ไลค์1แชร์1ความหมาย1ไลค์1แชร์1ความหวังนะครับ มาฮอดแล้วครับพี่น้องโอ้พายุเข้าครับผม จะได้ก็หาคือเก่าครับผมพายุเข้าบ่เข้า แอดมินก็หาให้คือเก่านะครับสองแรงใจในการไม่ข้ามโฆษณานะครับสำหรับท่านใดที่ส่งดาวใดนะทางเพจก็ฝากส่งนำในเด้อนะครับผมไปพี่น้อง มาฮอดวันพอวันแล้วนะครับ นะครับไปดู มา อยู่บ่เนาะพ่อวันนะครับพ่อวันนะครับโอ้2 หมู่ 3ไป โอ้รถคืออันนี้ทีละ ไปพี่น้องนะครับอย่าเฝ้าเรือนผ่านเด้ออย่าเฝ้าเรือนผ่านนะครับ ถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับก็1ไลค์1แชร์คือเก่าเด้อพี่น้อง1ไลค์1แชร์โอ้ อยู่นะโอ้พ่อวันนอนรับพ่อวันนอนรับ นะเห็นบ่เนี่ยพ่อวันนอนรับ ไปหาพ่อวันกันนะครับว่างวดวันที่1สิงหานี้ตัวเลขสิเป็นยังไงนะครับผม วันนี้พาลูกสาวมานำครับผมสวัสดีค่ะ โอ้ฝนก็ตกครับพี่น้องไป ตามตาม โอ้ พ่อวันนอนตากฝน พ่อวันสวัสดีครับ โอ้ FC ให้มาตามปฏิทินเงินล้านพ่อวัน โอ้บัดที่นี่จะได้น้อนี่เนาะ นะครับพี่น้อง
ยังมานั่น
นะครับอ้าวแนวทางเด้อนะครับมาหอดเด้อครับผมนะครับสำหรับปฏิทินเงินล้านของพ่อวันงวด1สิงหาคมนะครับอู้นกเขาตัวนี้ นกเขาเฮานกเขาเขานี่
นกเขาเราเลี้ยง
ก็ได้นำเขาบอวังหนึ่งนี่0550ของงวดลัดนี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่
อืม
โอ้นี่พี่น้องนะครับผมนะครับหลายท่านก็จะสงสัยว่าปฏิทินเงินล้านถือบ่นะครับเห็นบ่พี่น้อง05นี่ครับพี่น้องแคปบ่เด้อครับผมแคปไว้เมื่อก่อนของงวดที่ผ่านอุ้มมือสั่น05ชัดๆนะครับเป็นของงวดวันที่16นะครับเพราะว่าแอดมินนะครับก็คือว่างวดที่ผ่านมานะครับเนาะนะครับงวดที่ผ่านมาเราก็นำเสนอมาแบบนี้แบบนี้นะครับผมนะครับสิเป็นงวดขามตลอดเนาะแล้วงวดวันที่1สิงหาเนี่ยครับเพราะวันเป็นตัวใด
05 1 สิงหามัน
นะครับปฏิทินเงินล้านพอวันมาเลยเด้อนะครับ1ไหล1แซ่ นี่
294
294นะครับเดี๋ยวซูมให้พี่น้องมันก่อนเมื่ออาจจะโยกเยกในเด้อพี่น้องนะครับอย่าวันถือกล่องเมื่อเดียวนะครับนี่คืองวดของ1สิงหาคม2565นะครับ294492อ่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยว
อืม อืม
คือเก่าคือหลังครับผมเลยนะครับก็คือ16สิงหาเลยนะครับคือจังหวัดที่ผ่านมานะครับเฮาให้16สิงหา0550ตรงๆนะครับ
ว่า
แล้ววันที่16 เดย์
6 608
608คือมาถือเลขดังนะครับบัดนี้
908
นี่ครับพี่น้องนะครับ608นะครับนี่คือว่างวดที่จะออกมืออื่นนี่นะครับผมนะครับคือ1สิงหานะครับแต่ว่าเฮาจะให้มึงล่วงหน้าไปเลย1วิคก็คือ
08
วันที่16สิงหานะครับตัวเลขของวันที่16สิงหาคือ
08
608นะครับเป็นหยังที่เฮาต้องให้มึงล่วงหน้าก็เพราะว่าตัวเลขนะครับผมนะครับ จะออกล่วงหน้าตลอดนะครับส่วนว่างวดของวันที่1สิงหาก็อาจจะมาออกวันที่16ก็สินะครับหมายถึงตัวเลขของเพิ่นได้นี่ตัวเลขในปฏิทินนะครับผมนะครับหรือจะออกตรงๆเลยก็ได้นะครับเหมือนก็ตรงๆคือเหมือน509วันนั้นเนาะ
อืม
905วันนั้นนะ
อืม
ที่ออก3ตัวแตกเลยนะครับปฏิทินเงินล้านหลายท่านก็น่าจะได้รับชมกันนะครับผมเด้อ นะครับอ่ะ
อืม
เดี๋ยวไอ้มินก็จะมาสรุปให้อีกทีนึงนะครับสำหรับแนวทางนะครับเพราะวันมักตัวใดในวัน ระหว่างวันที่1กับวันที่16นี่มีตัวใดมักตัวใดส้นบ่สำหรับพอวันกันพอวันสิลงทุนในงวดวันที่นี้
มัก6เอ้ย40เอ้ย492
มัก492
เออ294 492
292 294 ให้ไปแตกจากนี้เอาเนาะ
อืม อืมจะแตกเอา
นี่เด้อครับเด้อนะครับของงวดวันที่ 1 สิงหาคมนะครับนี่ครับสิงหาคม2565นะครับงวด1สิงหาคมออกวันจันทร์นะครับขึ้น4ค่ำเดือน9นะครับผมเด้อนะครับ
492 2 ออกเดือนเก้าหรือสมัติวันที่16นี่ก็ได้
ครับอาจจะออกมาก่อนก็ได้เนาะ
อืม
เป็นไปได้เด้อพี่น้อง
606 608นี่
อาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้เด้เพราะว่าเดือนสิงหาเนี่ยเป็นวันแม่ นะครับเป็นวันแม่อาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้หรืออาจจะเป็นเลขคี่ก็ได้นะครับผมพี่น้องให้เรามาระวังในเด้อนะครับสำหรับเลขคู่ วันแม่นะครับสำหรับวันแม่เนี่ยก็ตรงกันกับวันที่12นะครับ15ค่ำเห็นบ่นี่ วันศุกร์ เอาก็เป็นปริศนาธรรมเหมือนกันเด้อพี่น้องนะก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเมืองถ้าชอบก็นำลงทุนเด้อนะครับ608นี่เพราะวันงวดก่อนนี่หน้าได้นี่หมายถึงล่วงหน้า
เออลงนานแล้ว
ล่วงหน้าคือว่าล่วงหน้าจาก1สิงหานี่เฮาให้ก้อนล่วงหน้าเลยนะครับเอาไปวิเคราะห์ก่อนก็คือว่ามัน
เออเออ
ปฏิทินเงินล้านเพราะว่านี่ส่วนมากจะออกล่วงหน้าสว่า1สิงหาปุ๊บต้องให้มึงรัดไว้เลยคือ16สิงหานั่นสินะครับผมนะครับ นี่เด้อพี่น้อง60
608
608 9กับ6ตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง9กับ6ตัวเดียวกันนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเลขอยู่นี่แหละครับผมนะครับ08 09เราว่าง่ายซะครับผม08 09เนาะเพราะวัน
เก่าคือว่า
08 09ขัดเป็นเลขคู่ก็สคู่อยู่นี่แหละครับผม2442นะครับ2442นี่เห็นบ่นี่มีเก่านำ โอ้
เก้าเป็นหกก็ได้
ครับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับย้ำว่าเป็นแนวทางความเชื่อส่วนบุคคลนะครับขออภัยเด้อบางท่านอาจจะแนวมึงแล้วว่าเฮาไทยโยกซ้ายโยกขวาโอ้ยมันถือกล่องมือเดียวพี่น้องนะครับเข้าใจแอดมินเด้อนะครับ เฮ้ยสิมึงเดือนตุลาเลยติพ่อวัน
<laughs>
เอ้าเดือนตุลามึงมันเป็นตัวไหน1ตุลานี่ มันสิมาซ้ำกันกับ16บ่
1 ตุลาก็2208คือเก่า
เอ้า โอ้นี่พี่น้องครับ1ตุลาคมนะครับผมนะครับ208บัดที่นี่16ตุลาโอ้16สิงหา ใช่ละ ใช่ละพ่น16สิงหาครับ
16 สิงหานี่มัน6 สิงหา 6008
นั่นก็มี08อีก โอ้ปีศูนย์บ่นี่ ให้มึง3งวดล่วงหน้าเลยนะครับผมนะครับงวดสิเข้านี่คือ1สิงหาแล้วก็16แล้วก็1ตุลาเลยพี่ให้พี่น้อง08พี่น้อง นี่08 208บัดนี้16สิงหา เพิ่นให้608เอ้า ลด2แต้ม จาก6เป็น2แต่08นี่ยืน เอ้าคือเป็นจังซี่ล่ะบัดที่นี่พี่น้องปฏิทินเงินล้านเพราะวันนี้แม่นสิให้เงินล้านบ่
บ่แน่เลย
มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์มีเปอร์เซ็นต์ เพิ่มแต้มลดแต้มเด้อพี่น้องเพิ่มแต้มลดแต้มคันว่า08คันว่า08คันลดแต้มนี่ก็ให้เป็น07คันว่าเพิ่มแต้มให้เป็น09เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง มักบ่ถ้ามักถ้าใดชอบพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับสำหรับแนวทางของพ่อวันปฏิทินเงินล้าน1สิงหาคมนะครับเดี๋ยวเขาจะมาชี้แจงให้นะครับผมมาแจ้งให้เด้อนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้นะครับ อ๋อนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะมาแจ้งให้นี่ นะครับปฏิทินเงินล้านพ่อวันนะครับ1สิงหาคม65นะครับ294แล้วก็
608
608อุ๊ยลืมเขียนอันนี้เข้าไป208เอาพี่น้องจดเอาเด้อพี่น้องถึงเฮาสิบ่ได้เขียนให้เพราะว่าเขียนให้มันก็สิหลายตัวเนาะนะครับเดี๋ยวก็ใน2ตัวนี้แอดมินขออนุญาตแจ้งเด้อนะครับขออนุญาตแจ้งมาจาก294แล้วก็608นะครับพี่น้องก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาเอาแคปพี่น้อง นับ1นับ2นับ3แคปเด้อครับผมแคปเด้อครับผมแคปไว้แคปไว้ครับผมเดี๋ยวแคปหน้าพอวันน้ำเดี๋ยวเอานี่มีดารามาพร้อมเลยแคป
โอ้608
อ้าวนะครับพี่น้องแคปเด้อครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับ1สิงหาคม2565นะครับผมพอวันก็ว่ามัก294แล้วครับพอวันมักนะครับ โอ้แต่ว่า608 1 16สิงหาบัดที่นี่1ตุลา208มาศูนย์สิมาแท้แน่นอนบ่ จังหวดก่อนนะครับผมนะครับ05เต็มๆนะครับผม025นะครับนี่มาเมืองใหม่เนาะเพราะวันเนาะวันที่16นี่เห็นบ่นี่ครับตรงๆเลยครับผมนะครับ16นี่ครับพี่น้อง แล้วท่านอาจสิบ่เสียเด้อว่าแม่นคุ้มคักๆเลยครับเห็นบ่ครับ นี่เห็นบ่ เนี่ยมันซ่อนเข้าไปเนาะนะครับเห็นบ่ ใช่
อืม
นะครับ015คะแนนมิลีเนาะ
อืม
นี่เห็นบ่015เห็นบ่ครับของวันที่16นะครับพี่น้องเห็นบ่ มึงจะชัดเด้อครับมึงจะชัด มืออาจสิบ่นิ่งปานใด เห็นบ่ครับนี่คือสถิติเก่านะครับผมนี่คือสถิติอาจสิไล่ตาจะหน่อยเด้อครับ FC นะครับก็อย่าทักอย่าทวงเด้อพี่น้องนะครับต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเพราะว่าไอ้มิงก็ถือโทรศัพท์มือเดียวนะครับฝนก็ตกน้ำ เดินทางมาหาพ่อวันก็ ฝนตกผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่ง กินข้าวแล้วติพ่อวัน
แล้ว
ข้าวเที่ยงข้าวเช้า
เขาเศร้า
นะครับผมจะได้ก็เป็นแนวทางเด้อครับผมสำหรับแนวทางของพ่อวันปฏิทินเงินล้านแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดที่มีโชคกับพ่อวันก็สามารถติดต่อผ่านทางแอดมินได้เด้อนะครับถ้าอยากจะร่วมนะครับซอยนะครับนำซากาแฟให้พ่อวันเด้อนะครับ ซอยเหลือผู้เฒ่าเนาะนะครับผมนะครับถ้าใดที่มีโชคนะครับผมต้องขอขอบคุณพ่อวันหลายๆครับผมที่ได้แบ่งปันแนวทางครับมีหยังสิฝากถึงพี่น้อง
ครับครับครับ
FC บ่ครับพ่อ
เออแต่ว่าอย่าลืม608เด้อ
โอ้พ่อวันเน้นมาหนัก608
608
9กับ6ตัวเดียวกัน
เก้ากับ6ตัวเดียวกัน
9008เอาเพิ่มแต้มลดแต้ม
เออเฮ็ดแต้มลดแต้ม
เป็นปริศนาธรรมครับผมครับขอบคุณหลายๆครับผมท่านผู้ชมเด้อถ้าได้เข้ามาแล้วก็1ไลค์1แชร์1การกดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่ผ่านมาครั้งแรกนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามเราก็ฝากกดติดตามน้ำแน่เด้อนะครับผมเดี๋ยวพี่น้องนะครับเป็นเมืองผู้สนับสนุนแป๊บหนึ่งครับผม
อืม
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลองเอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
บ่โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
เบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีแล้วค่ะ เพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะ ย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาใส่กระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ ลองเสียงโชคลองเบิ่ง
เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอรอเด้อเจ้าค่ะ
นั่น สาธุสาธุ
ผู้ขายก็รอรอ เห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตกระถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง